คอยซื้อบิน
บัวอยู่นี่นี่มัน โอ้กลิ่นหอม
มามาพี่น้องมา เอาทักทายสบายดีเลยกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนไปเบิ่งไป เพราะสิไปซ่อนปลา เนาะตามน้ำเซ เพราะว่าอยู่เฮือนก็บ่มีแนวกินก็เลยตัดสินใจพาหมู่เพื่อนไปหาปลานี่แหละ ไปทุกคนไปเบิ่งไปชมบรรยากาศในห้วยเนาะเป็นจังไดการใช้ชีวิตเนาะ
เขามีป่า
มันสอดลบ น้ำลูกมัน ล่มกูบอก
เออ
ลูกแดง
เราลูกกูดิ
แค่
ลูกกูดิกูเอา อ่ะ เนาะ ไม่อยากออกกล้องมันเข้า จะดังยังไง มาลูกคนอื่นลงนอกเนาะ เอาไปได้เชียว ก่อนเขาก็จะกัดบาร์บัลเลยที่ นี่กันนะ
เดินทางลงห้วย
ยัง
ไปไกลมื้อนี้ไปหา กางมุ้งหรือว่าซ่อน
ยังเราว่าแน่นั่นแหละ
จะบอกกันนะจะบอกไปหอดเราสิไปหอดเลย
ป่านี่แหละ อยู่เฮือนก็บ่มีแนวกิน
เอายังอยู่บอกลุมนะ
จะมาคุยกูเราเนาะ
ไปกับบ่าวปอนกับอ้ายนี่แหละ
อาราบุรีปูราว อาราบุรีปูราว
กูเราแล้ว
ยังลงฮอดน้ำเซแล้วพู้น
นอน
น้ำเซก็ลงหลายเติบแล้ว
ม่วงค่ะ รั่งเอิ้ง
เมื่อวานนี้ขึ้น
เอ้ยแล้วก็
จนขึ้นฮอดป่าเลยน้ำ
จะมันลาเมื่อเลือดเยิด
อ้ายเพิ่นตัดไม้ สบายไป เอาอันนั้น ไปใส่มุง ตอนเช้าเมื่อวานนี้นี่น้ำขึ้นฮอดป่าเลยนี่ลงหลายเติบแล้วประมาณ 40-50 เมตรแล้วเพิ่นลง ต่อ ขึ้นไวขนาดลงไวเลย
นก บรรพกอยู่ นกบ่ได้แล้วมีพก มีมัก
มีคนหมู่บ้านเขาไปหาขุดจีโปม หรือว่าจีหลีดจีล่อนี่แหละ
บ่คง
ไปยังไรบ่
เพิ่นก็ซ่อนปลา
ตั้มมันอิ่มนึงนะ มันจะดีได้นี่ โอ้ย
มัด
โอ้โหเขาได้
แม่นะมัดแล้วพวกเฮาบ่มีในนี้แหละ
หลายเติบคนนี้
ก็ได้
โอ้
เล่ใส่หมก
ปกลา
มัด ท่านไหนเทิกได้หั่น นี่นะเทิกอยู่นี่ มันดึง ใส่หันในไม้อันหนึ่ง ไม้บางนี้ อันนี้มีทรายเลย
ตัด สาย เอา ดอกไฟแรดนะ
เรดเอา โยก็อะไรเย็น
อ๋อยังตัดไป
มัด ในกระบอกตะเลยมันได้กี่ดอกไม่มัด
แต่ เจาะเบื้องไหน
ตั้งไง
อ๋อตาไปโอ้เลิก
<laughs>
อีเด็ก
อันนี้ยก
อีตอร์
เออ ตั้งไงบังตบตบ
กะเยอะเข้า เกลียวงานดาบ
ไวค่ะ
มันตกอ่ะ
เนี่ยลองอันนี้ก็นี่
อ๋อลองชิมเบิ้ง โอ้ยที่มีอยู่บ่
ตามโซก
ตามซอก คน
บ่มี
อ้าว เน่กุ้ง
นี่
ปลาน้อยนี่มาจับก็ได้
โอ้ยอะไรกันเอเลยเด้อ
ได้แต่กุ้งตัวหนึ่ง
แล้ว คนจะไปเอาข้าว
จับปลาสำนียันบ่ได้นี่กับกุ้ง
น้ำอ่าวจ้ะ
เอานักนะ
นัก
เขาซ้อนใหม่ๆบางที
ไอ้ เตะหน่อยๆกลับมา ไล่อยู่เว้ย
หนัก ที่ไต่ของวายไป
ช่องมาไป
ครับ
สอง
ลองเลยอยู่ ก็หัดยับไปกะ
กุ้งขายาวนี่ปลาเป้า ระวังปลาเป้ากัดเด้อ
โอ้ย
คอยบ่จับจับ
จับเลยเหรอ
อันนี้
จับ
โอ้ ดูสิเขาไป
กะให้บ่จิตักให้น้องละกะให้เลยส่งมานี่น้อยตาคือ
อ่ะที่ดอกกระเบยเย่
หันก็เอาเลย
ปลาน้อยปลาน้อยพี่น้องเอ้ย
ปลาย่างเขิน
ปลาหลาดบ่
บ่แม่น
บ่แม่น
ปลาแปะ
จาก ปลาซิวรถเอิ้นนะ
ปลาซิว
แต่ปลาซิวมัน
อืม
เขาแห่งบ่ฮู้คือกันปลาฮู้อยู่ ลังยะ ละกราบตักเพิ่นยะอยู่
บุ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 
กำลังกรอกำลังกรอก
บุปลา โอ้โห นี่อยู่บ่
นี่ถ่าย
นี่
ถ่ายป่า
กระเดวกระเดว ปลาเต็มกระเดวกระเดว
เรียกปัสสาวะนี่
ปลาลงทง
ตะมาเงาก็อันนั้น
นะ
ยัง ลืมเชื่อเงา
ทำหน่อย
โอ้โห
มันปักมือ
ปักมือวะ
โอ้ยปลานั่น
นี่
ปลายัง
ปลายัง
เอาจับยัด
ปรากฏ แม่น
ปลาช่างวะ ไหน
กุ้งไข่
นี่ โอ้ทางนั้นป่าหลาย แต่ทางนี้อัน
เงี้ยงหันหักออกแล้ว
นี่
อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อบ่ลายเด้ออยู่นี่เด้อ
มาขึ้นขึ้น
เขาคล้องเลย
คอยบ่มีเสือก
โอ้
คือท่านน่าจะไปชอบ
รอบนี้มันอยู่
บ่น่าคอยยานผีปอบจับไข่
ได้แล้วได้แล้วโอ้ปลา
ผี
ปาดกระซัง
เจ้าจับก็ได้
มันสุก
อาจารย์ไอ้ตัวตุยตะเลยไป
ปลาตัวนี้มีอันนั้นเงียง
เออ
พอที่จึงเป็นพอผี
มีน้ำ
ปลาเป่า
ยบพอ
ก็คือแห่นี่นะ
โอ้โห ปลาตัวนี้แปลกที่สุดเลยนี่
เขาคนไหน
จับในนี้แล้วนะ เบิ้ง
อะไรเขาก็
โอ้โห
พอน้ำเซ
เมื่อใดก็ใส่คุเจ้า
เลยไปทางพูดหัน
ปลาตัวนี้ให้เฮาลิ้นแหงทองมันใหญ่ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนี่
บ่ต้องไปลายดอก
ปลาเป่า จะได้จึงมาละอยู่คุณ
แฮร์รี่มินจอร์ฟินพับแล้ว
ต้ม
ทุกคนการหาปลามันนี่ได้
ต้มแล้วก็
ลายบ่
อยู่ท่า
ทุกคนเด้อ
เฮ้ย
โอ้
ปลามีเงียง
ในอย่าง
นี่
มีอย่าง
ปลาใหญ่บ่
ปลาปลากวาง ปลาลงทอง
เอาเต็มตะกร้าเลย
โมเมน
บ่แม่นเอา
จักปลายังเราก็ลืม
เอาแห้งบ่ฮู้
จากปลาดินปลาตาดาน
นี่เด้ตัวนี้แมนละ
แม่น
อันนี้เขาเอิ้นปลากินหญ้า
ปลาขาว
ตัวนี้ปลาอันนั้น
ปลาซาแรม
ปลากวางนั่นแหละ
นี่โอ้
โอ้โยยัง
ในเลย
ไปดอกละเอียด
มีอยู่
อาโกเตมันยังก็ให้
โอ้โห
ไปกระ
โอ้ พอได้มาต้ม
โอ้ได้อะไร
เออ
ปลาตอง
ปลาตองปลาตองหน่อย
เออปลาตองหน่อย
คอยซื้อบิลลี่ คอยซื้อบิลลี่
แต่เขาจะเป็นแต่ก็ให้มันดกอีกแต่
นี่
นี่
จับที่ครับ
โอ้โห
จับไปไว้ที่
เอ้ย
จับน้องจับ
ระวัง
เออ
สัตว์ใส่หัวจ้ะ
มันสับผู้ดีให้ตลอดผู้ดีให้ทั้งคืนเลยแหละ
กลางคืน
แน่นอน
หาปูหาปลาพี่น้องเอ้ย ผ่ากำลังใจนี่เด้อ บ่มีของกินของอยากเงินคำซื้อๆก็ยังบ่มี ตัดสินใจไป สอนปลา ไปกับน้องสาย มีอยู่บ่
บุญเฮ
<laughs> หันบ่มีฮอตฟอโต้ซ้ำ
โอ้ย
ฮะมีบ่
กุ้งกุ้งกุ้ง
ดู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 หน่อย
เรา
ได้บ่
อยู่
เยอุกรา
โอ้
เอ
อีสานบุจัง
อ
พอได้กำอยู่นะ
กรา
หาต้องเต้ย
เออกำลังเลย
หาต้องเต้ยได้บ่
ลายกำหนึ่ง ก็ช่าง
มาบ่เห็นประตู
เออ
ได้แต่
เกือบคร่งของแล้ว
หนึ่งโตึ ลูกกินอีบ่
อีซอน
<laughs> กองบัญชาการเพิ่น ไปนำอ้ายนะ มาอยู่มาอาศัยเฮือนเพิ่นละ
น้ำเงิน คือน้ำเงิน
จับหมู
นี่
นี่ผลงาน
เอาโตใหญ่ๆ ยัดก่อน
ใส่น้ำนะ
ข้อยจับก่อน
นี่ปลาสอยเด้นี่
ปลาตะเวน
ปลาสอย
พอดี 4 โมง เกียมกับ ปลาก็คือเฮาได้พอได้กินอยู่ทุกคน พอได้เฮ็ดตันป่น เมือเฮ็ดกินอยู่เฮือนอ้ายนี่แหละ เฮาจนเป็นไข้นำเลย
ใส่
นี่ยัง
กำลังเอาไส้มันออก
จักมายังเขาแกะขี้
แกะขี้เบิดตอนนี้
ไก่เลิงอะ กำลังทำงาน
กุ้ง
นี่ปลาใหญ่ๆ นี่ปลาตัวนี้ยังบ่ตาย
เออ บ่ได้ใส่ มีแต่ใบมะกรูด
ใส่สิเป็นหยัง ข้อยกินแนวเดียวก็พอ บ่แม่นกิน ใส่เลย เพราะว่ามันหอม
ได้แล้วมันเอาให้แล้ว
มันก็เลยบาง
บ่าว
นี่ก็คืออาหารเฮา เฮาบ่กินเผ็ด เฮาใส่แต่เกลือแป้งนัว เฮาเอือบเอา แล้วก็ปิ้งใส่
บ่าว
นะ
บ้านแล้วก็หลายจริง
พอแล้ว พอแล้ว
อบ
อบเอา หรือว่าอิหยัง ครบแล้วเพิ่นใส่เครื่องหอม
ใส่คือบ่ใส่ผักบัว
บัวอยู่นี่นี่มันใบน้อยๆ บ่คืออยู่บ้านเฮาใบใหญ่ อยู่นี่เฮาเบิ่งอยู่ไสอยู่ไสก็มีแต่ใบน้อยๆ หรือว่าแนวพันธุ์บ่
แม่น มันเป็นแนวพันธุ์มัน
ใส่เลย
เฮ็ดแบบธรรมชาติ <laughs> คนเลย
โอ้ กลิ่นหอม
ออดหลอดแอดแลด
ຍັດໃສ່ໝໍ້ນີ້ ເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ຄົນ ເມື່ອປົງກະຕັກມາກິນເລີຍແລ້ວແຫຼະ.
ຈາກເວດອກຕັງບາກະດູເກ
ເວເອົາ.
ໃສ່ໃບມະຂາມ.
ອາຫານເຮົາຕັກມາລຽບຮ້ອຍ ອາຫານແລງ.
ໄປແຕ່ຢູ່ໃນພຸ້ນ.
ມາ ມາ ພີ່ນ້ອງມາ ກິນເຂົ້າ ກິນປາໂຕເຮົາ.
ມາ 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 ມາ.
ຊ້ອນມຸງເມື່ອກີ້ ຊ້ອນປາ ບໍ່ແມ່ນຊ້ອນມຸງ.
ໃຫ້ມັນນ້ຳບົກ
ນ້ອງນ້ອຍໆ ເພິ່ນບໍ່ກິນນຳ ອັນໄດ້ເຍາະໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວ ເພິ່ນເຮືອນຢູ່ໄກເພິ່ນ.
ອະລ່ອຍ
ນົກນາທີຕັກໃຫ້ ນ້ຳເປັນຫຍັງຢູ່ ຕັກໃສ່ຖ້ວຍອ່າງ ແຊບເລີຍ ນົວ.
ມັນຍອມແຊບ.
ຈຳມານອກ ວ່າກໍມີເປັນມັນມີຄົນ ເບົາປອນນີ້ໄປຂາຍ ໄປຂາຍນຳກັນ ຈະກລາບເລີຍນະຄັບ.
ມັນເປັນຂອງລູກໃຫ້ອະ ບ
ເບິ່ງມັນຂາຍບໍ່ຖືກ
ຕີເບົາ ອັນນີ້ດາວົງ.
ໄກ່ບວນປະ
ດາວຕົວ ເມຍນ້ອຍ ເປັນໜຶ່ງ.